จ้าวฉิง นักแสดงหญิงมากความสามารถที่มาพร้อมกับความงามอันเป็นเอกลักษณ์ แถมพิเศษใส่ไข่ ด้วยการเป็นนักแสดงหญิงที่ถูกเจ้าของสังกัดกดดัน และดึงดราม่าใส่มากที่สุดอีกคนหนึ่งในวงการ จ้าวฉิง เธอเป็นใครมาจากไหน และมีผลงานอะไรบ้างในวงการ คลิปนี้จะพาไปทำความรู้จักกับเธอกันค่ะ จ้าวฉิงเกิดเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมปี สองพัน ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี บ้านเกิดมณฑลเฮยหลงเจียง ซึ่งเป็นที่ที่เธอเรียน แล้วก็เติบโตขึ้นมา จ้าวฉิงสำเร็จการศึกษาจากเจ้อเจียงมีเดียคอลเลจ โดยในช่วงที่เธอเรียนมหาวิทยาลัย ระหว่างว่างจากการเรียน จ้าวฉิงทำงานพาร์ทไทม์เป็นนางแบบชุดฮั่นฝู และใช้ชื่อออนไลน์ว่าเฉียนไหมเฮอเถา ซึ่งแปลได้ว่า Walnut Whole Wheat จากงานเป็นนางแบบให้กับชุดฮั่นฝูนี้เอง ทำให้แมวมองของค่ายฮวนหวีเอนเตอร์เทนเมนต์สังกัดจากคุณหวีเจิ้งตัดสินใจดึงเธอเข้าไปร่วมงาน และเซ็นสัญญาศิลปินกับเธอ ผลงานแรกในวงการบันเทิงของจ้าวฉิง คือซีรีส์ย้อนยุควังหลังเรื่อง จอมนางแห่งวังหลังปี สองพันยี่สิบเอ็ด รับบทบาทสมทบเป็นนักบันทึกอักษรหม่าซูเมียว ผลงานเรื่องอื่นๆได้แก่ Gone with the Rain รับบทหลี่ฉุน สาวใช้คนสนิทของนางเอกโม่ซี อย่าท้าทายนะนายแฟนเก่า รับบทนักออกแบบเครื่องประดับอันตัวตัว ครัวนี้มีรักรับบทฟังเหมิง ประกบหลี่หมิงจิ้น และซีรีส์ต้องมนตรารานมหาเวท รับบทปีศาจแมวเสี่ยวฉี จ้าวฉิงได้รับการพูดถึงเป็นวงกว้าง ทั้งในและต่างประเทศ จากรูปลักษณ์ความงามของเธอในมินิซีรีส์ Only Love You หรือพรหมลิขิตพรางรัก ซีรีส์แนวแก้แค้นตามสไตล์มินิ ที่เสริมบางบทบาทที่น่าสนใจ และด้วยรูปลักษณ์ของเธอที่สวยงามลงตัว กับคอสตูมปีศาจจิ้งจอกทำให้จ้าวฉิงถูกพูดถึงอยู่พักหนึ่ง ผลงานแนวมินิของจ้าวฉิงเอง เรียกได้ว่าได้รับความนิยมอย่างมากทำให้ภายหลัง เธอมีผลงานแนวนี้ออกมาให้แฟนๆรับชมให้หายคิดถึงอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นมินิซีรีส์ซ่อนคมเขี้ยวเกี่ยวหัวใจ รับบทลู่หวายซวงประกบหลิวจืออี้ รักซ่อนเงื่อนไขคดีหัวใจ รับบทหลานเช่อประกบช้างหัวเซิน และบุปผาสถานวสันต์รับบทเจ้าหยางหลิง ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ล้วนเป็นมินิซีรีส์น้ำดี ที่บทละครปัง และนักแสดงมากฝีมือ ดูกี่ทีก็ไม่ขัดตาปี สองพันยี่สิบสาม จ้าวฉิงปรากฏตัวในซีรีส์ฟอร์มดีของคุณหวี่เจิ้ง เรื่องขจรรักนิรันดร์กาล ซีรีส์แนวย้อนยุคดราม่าที่หักมุมขั้นสุด แถม costume และการแต่งหน้า ยังแกงนักแสดงหญิงและนักแสดงชาย ทั้งตัวหลักตัวรองสมทบ หรือแม้แต่นักแสดงรับเชิญก็โดนกันทั่วหน้า ถึงจะค่อนข้างแย่ แต่ด้วยเนื้อหาที่ดี ทำให้ซีรีส์ขจรรักนิรันดร์กาลถูกยกให้เป็นผลงานม้ามืดอีกเรื่อง ที่คว้ารางวัลได้หลายรายการเลยทีเดียว ซึ่งจ้าวฉิงในเรื่องนี้ รับบทสมทบเป็นมู่เหยา เด็กสาวที่เคยร่าเริงไร้กังวล ทว่าเมื่อครอบครัวถูกทำลายจนหมด นางจึงต้องเก็บงำความแค้น และหาวิธีเข้าใกล้พระเอกกับพี่ชาย เพื่อหาทางล้างแค้น โดยหวังใช้ตระกูลของพระเอกเป็น background เบื้องหลัง ปี สองพันยี่สิบสี่ จ้าวฉิงรับบทบาทสมทบในซีรีส์โปรดิวเซอร์ของคุณหวีเจิ้งเช่นเคย กับซีรีส์เรื่องมรสุมชีวิต หรือที่หลายคนคุ้นหูกันในชื่อ เรียกข้าว่าคุณหนูอันดับหนึ่ง โดยจ้าวฉิงรับบทบาทเป็นหมอพิษซือถูจิวเย่ เพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิงเพียงคนเดียว ข้างกายพระเอกเซียวเหิง และนี่ก็เป็นครั้งที่สองที่จ้าวฉิงร่วมเฟรมกับพระเอกหนุ่มหวังซิงเว่โดยซีรีส์มรสุมชีวิต คว้ารางวัลเวินรงอวอร์ดครั้งที่ สิบ และรางวัลโทรทัศน์เอเชียครั้งที่ ยี่สิบเก้า นอกจากนี้ในปีเดียวกัน จ้าวฉิงยังได้รับเลือกให้เข้าร่วมโครงการสนับสนุนนักแสดงรุ่นเยาว์ของรางวัลเวินรงอวอร์ด ซึ่งนับเป็นโอกาสที่ดีในการสั่งสมประสบการณ์จากการเข้าร่วมโครงการนี้ และปี สองพันยี่สิบห้า นี้ จ้าวฉิงยังคงปรากฏตัวในบทบาทสมทบที่โปรดิวเซอร์โดยคุณหวีเจิ้งอีกเช่นเคย ในซีรีส์พรห้าประการ แนวย้อนยุคสร้างแรงบันดาลใจ ที่มีตัวเอกนำห้าคนห้าสไตล์ โดยจ้าวฉิงรับบทบาทเป็นซุนไหล สาวใช้ของบ้านนางเอก ที่สวยเก่งรอบคอบและน่ารักรวมถึงเธอมีผลงานรอการออกอากาศที่กำลังจะลงจอเร็วๆนี้ อย่างเคราะห์สวรรค์ทัณฑ์รัก ที่นำแสดงโดยไปลู่และเจิ้งซุนซี โดยจ้าวฉิงรับบทบาทสมทบเป็นซือฮวา Official ประกาศอย่างเป็นทางการ ว่าซีรีส์จะออกอากาศในวันที่ หก มิถุนายนนี้ และในขณะเดียวกันนี้ ผลงานรอการออกอากาศอีกสองเรื่องของจ้าวฉิง ก็กำลังต่อคิวรอเวลาลงจอด้วยเช่นกัน ทั้งซีรีส์สู่เส้นทางเซียน หรือคัมภีร์วิถีเซียน รับบทบาทสมทบม่อชัยฮวน และคดีลึกลับแห่งพระราชวังถัง ตอนเสียงหมอกสีฟ้าและสายลม รับบทอู่เหริน โดยเป็นการร่วมเฟรมกับไปลู่ และนักแสดงหนุ่มหวังซิงเว่ แอนอยากจะบอกว่าส่วนตัวรู้สึกว่าจ้าวฉิงค่อนข้างจะถูกต้นสังกัดเอาเปรียบเอามากๆ นักแสดงคนอื่นๆที่เปิดตัวในเวลาเดียวกัน ถึงจะไม่ได้เป็นนักแสดงตัวหลักเลย ก็เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงอันดับแรกๆในรายชื่อ แต่กับจ้าวฉิงที่สั่งสมประสบการณ์ในวงการมานานพอตัว น้องรับบทเพียงแค่สาวใช้ ไม่ก็ตำแหน่งสมทบหลังๆ ที่เรียกว่าไม่สะดุดตา ถ้าไม่ได้เข้าไปรับชมซีรีส์เลยเนี่ย คุณไม่มีทางรู้ว่าจ้าวฉิงเอง ก็ร่วมรับบทบาทในซีรีส์เหล่านั้นด้วย แล้วก็ที่สำคัญจ้าวฉิงในตอนที่เธอเพิ่งเปิดตัว เธอนั้นได้มีข่าวเด็ดกับนักแสดงหนุ่มรุ่นพี่สุยไข่ หนุ่มหล่อตัวท็อปของค่ายฮวนวี ที่อยู่ในต้นสังกัดเดียวกันทว่าต่อมาคุณหวีเจิ้งตอบกลับคอมเมนต์ชาวเน็ตว่าจะประกาศอย่างเป็นทางการได้ยังไง ในเมื่อต่างคนต่างโสด เพียงแค่หนึ่งประโยคนี้สยบข่าวลือทั้งหมด แต่ก็ส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของจ้าวฉิง ที่ถูกมองว่าตั้งใจเกาะกระแสรุ่นพี่ หลายเดือนต่อมา คุณหวีเจิ้งเจ้าของค่าย ได้โพสต์แซะต่อนักแสดงหญิงในสังกัด แล้วก็มีประโยคเชิงบังคับว่าให้เธอเนี่ยลดน้ำหนักด้วยการกินโจ๊กข้าวกล้องต่อไป เพื่อให้ภาพลักษณ์ในวงการออกมาดูดี อีกทั้งยังกล่าวในโพสต์นี้อีกว่า หากจ้าวฉิงรับบทบาทแม่บ้าน หรือว่าบทสาวใช้ได้ดีเนี่ย ก็จะมีโอกาสในการได้รับการสนับสนุนต่อไป หากว่าทำได้ไม่ดี ก็คงเป็นแค่นักแสดงสมทบที่ไม่มีใครสนใจ พร้อมแนบรูปจ้าวฉิงเอาไว้ใต้โพสต์ของตนเอง ภายในแพลตฟอร์มเวยปัวด้วย หลาย ๆ อย่างนี้ ทั้งการไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ จากค่ายที่มีทรัพยากรอย่างมากมาย หรือการถูกข่าวลือต่าง ๆ โจมตีอยู่เรื่อย ๆ ทำให้แอดมาคิดว่าบางทีจ้าวฉิงอาจไปไกลกว่านี้ ถ้าเธอไม่ได้อยู่ที่ค่ายสังกัดนี้ แต่ก็เช่นเดียวกันว่า ถ้าเธอไม่ได้อยู่ที่นี่ เธอก็คงไม่ได้สั่งสมประสบการณ์ แล้วก็ร่วมเฟรมกับดาราคุณภาพมากมาย และนี่คือประวัติและผลงานในวงการบันเทิง ของนักแสดงหญิงคนงามจ้าวฉิง คลิปหน้าแอดจะนำเรื่องราวดีๆอะไรมาเล่ากล่าว ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ